สบายดีพี่น้อง โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเซ มากินข้าวหาปูหาปลากินข้าวตามลำเซอันนี้ลำเซบางเฮียงพี่น้องเอ้ยเฮายืนอยู่เทิงมันบ่อนเฮาสิลงหาปลาเฮามากับทีมงาน ลงหาปลาพี่น้องเอ้ยว่าสิมานหรือบ่มื้อนี้ไปลุ้นนำกัน โอ้บรรยากาศคักขนาดเลยมื้อนี้ไปโอเค โอ้เย็นขนาดเลย บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ว้าว มากับทีมงานโอ้ยหัวหน้าทีมงานยังเหือเหือลมบ่นั่นเหือลมพี่น้องเอ้ยนี่มานำกันนี่นี่ก็แม่นทีมงานนี่บ่เตาการไฟฟ้าหัวหน้าเพิ่นแม่นไผไผเป็นหัวหน้าทีมงานนี่
หัวหน้าท่องหัวหน้าท่อง
หัวหน้าท่องพี่น้องเอ้ยพุ่นกับเสือสมิง
เออเอาคะแนนเฮือกไปพอได้ไปเครื่อง
เอา สิขี่เหือไปหาตึกแหพี่น้องเอ้ยอันนี้มันลำเสียบักเฮียงอู้คักคักคักอากาศร้อนลงมาฮอดเซ่นี่เย็นสิเป็นลำเซ่บักเฮียงพี่น้องเอ้ยนี่เอาเอาเสนนเขาบนนั่งทีมงานเอาโอ้สาน้ำออกแต่เหือซะก่อนเสียสมิงนี่สุดยอดเลยดำน้ำดำน้ำอุปกรณ์ดำน้ำครับพี่เนาะนี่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 เพิ่นใส่อุปกรณ์ดำน้ำเพิ่น
เอานะมา
แหแหยางแหใหญ่ตึกซองซะก่อนใส่อุปกรณ์มุดลงน้ำดำน้ำแล้วบ่อนใดก่อนใดมีปลาแล้วก็ตึกตึกเอาแต่เก่าทีมงานเพิ่นว่ามาและหมานพอได้กินอยู่ว่าซั่นเฮาฮักกันลอง มานะเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่มานำหัวหน้าท้องสุดยอดเลยโอ้บรรยากาศดี ลงน้ำเย็นขนาดเลย ตอนนี้กำลังสาน้ำออกแต่เหือทีมงานเฮาโอ้นี่เนาะปากห้วยไข่เนาะเนี่ยน้ำบ่ทันล่วงใช่ไหมอันนี้ปากห้วยไข่พี่น้องเอ้ยนี่น้ำบ่ทันล่วงปากห้วยไข่ตกลงมาใส่ลำเซลำน้ำห้วยไข่ห้วยคอลงมานี่เบิดน้ำบ่ทันล่วงครับแถวนี้มีแต่น้ำเซล้วนๆ
โทรศัพท์มือกล่องเขาตกมันเบ็ดแล้วเนาะ
ໂອ້ ເຮືອກໍລຳບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ຂີ່ສີ່ຄົນ ເອົ້າ ບໍ່ເຄີຍມານ້ຳນ້ຳ ບໍ່ຖະໜັດປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳນ້ຳນີ້ ຄັນເຂົ້າປ່າກະດົງແລ້ວໂອເຄ ໂອ້ຍ ເຮືອກໍຮົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີມງານເຮົາກຳລັງຢາເຮືອ ເອົາຂີ້ດິນດາກເລີຍ ຢາເຮືອ <laughs> ຈຳເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ແບບສຸກເສີນ ພໍໄດ້ແກ້ໄຂ
ข้าว
ນີ້ຫົວໜ້າທີມງານນີ້ເດັດຂະໜາດເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ອາໄສກິນນຳເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ
ลิ้นการบ่จัก แล่ลิ้นออกมา
ຫາກິນໝານຂະໜາດນີ້ ເອີຍ ຄັກໆໆ ໄດ້ມາມ່ວນເວີດ ໄປ ຂຶ້ນເຮືອ ຂົນອຸປະກອນເຂົ້າ ເອີ ທີມງານເຮົາລັງ ໂອ້ຍ ຂຶ້ນບ່ອນຊິໄປ
ເອົາໄປຟັງ
ຈູງເຮືອໄປ ບ່ອນໃດເໝາະແລ້ວຕຶກແຫເລີຍ ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ ໂອ້ຍ ຄັກຂະໜາດເລີຍ ທີມງານເຮົາລາກເຮືອຊິຄວາມແກ້ງພຸ້ນແຫຼະ ໄປຫາຕຶກຢູ່ເທິງພຸ້ນ ມັນເປັນແກ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາດ
ນີ້ນ້ຳລອດບໍ່ນີ້
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າແກ້ງໄຂ່ ປາກຫ້ວຍໄຂ່ ລຳເຊບັງຫຽງ ມັນໄຫຼລົງມາ ວ້າວ ຕົວນົກ ນົກອີຫຍັງນະ ນົກກະຫຼາຍ ນົກກະຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າດ ວິວງາມຂະໜາດເລີຍ ຄັກໆໆໆ ຕອນນີ້ປະມານບ່າຍ ບ່າຍໂມງ ຍັງແດດຢູ່ ແກ້ງຕົວນັ້ນເປັນຕາເບິ່ງກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີມງານເຮົາລາກເຮືອຂຶ້ນພຸ້ນ ລາກເຮືອຂຶ້ນເທິງແກ້ງພຸ້ນ ຊິໄປຕຶກແຫຢູ່ເທິງພຸ້ນ ໝານບໍ່ທີມງານເຮົາ ລອງ ກຳລັງຕຶກແຫ ຕຶກແລ້ວກໍທີມງານເຮົາກຳລັງລົງງົມ ເອີ ມາແລ້ວບໍ່ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ ປາກົດນ້ອຍ ໂອ້ ໝົດເອົາໃນແຫເລີຍ ໂອ້ ເຢັນດີຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ມັນເປັນຕາດ ເປັນຕາດເປັນແກ້ງ ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ ໂອ້ ພາບບັນຍາກາດດີຂະໜາດເລີຍ อากาศร้อนมันลงน้ำเย็นคักขนาดเลย ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง งมปลาอยู่ เอามาสัมผัส น้ำเย็นๆอยู่ อยู่ตาดอยู่แตก แก่งหินธรรมชาติ ลำเซบังเหียงพี่น้องเอ้ย โอเคทีมงานเอามาแล้วมาแล้วปลาเพียบ่ ปลาเพียพี่น้องเอ้ย นี่ซุ่มกองกันใกล้ๆหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยหนึ่งแต้ม แน่ไม่ได้แล้วบ่ ปลาเพีย หรือว่าปลาอีกำพี่น้องเอ้ยหนึ่งแต้ม ปลาหน่อยก็ได้ปลาคนหน่อย มันมันมันมาเนี่ย บ่ผิดหวังแน่นอนมานำทีมงานเนี่ย ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเอา เหือขึ้นแก้ง เพราะว่าบอลนั้นสิไปตึกแหอยู่พุ่น กำลังเอาขึ้น ลากขึ้นไป โยกขึ้นไป เขาจะไม่ได้ใส่ไม้ไผ่ลากเอาคนลากเอา มันเป็นแก่ง ร้อนเทิงมัน น้องเทิงนะมันมีปลาลายนะ เข้าท่าขนาดเลยพี่น้องเอ้ยคัก เย็น ลำเซบางเยียงตอนใต้พี่น้องเอ้ยอยู่แถวเขต หมู่บ้านคนบ้านนอกเองนี่แหละ ตอนใต้เกือบจะหอด แม่น้ำคลองเลยพี่น้องเอ้ย ลำเซบางเยียงเป็นสาขาของแม่น้ำคลองที่สำคัญ บ่บกแหงไหลตลอดแรงตลอดฝน แต่นี่ไปหา แม่น้ำคลอง ที่ ลำเซบางเยียงตกก็ประมาณบ่เกิน สี่ห้าสิบกิโลเมตรแหละพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยโอ้ใหญ่เติบ หมดหมดงุ่มแหพี่น้องเอ้ย กวมก่อนไว้ ชมมึงก่อน
เป็นอยู่บ่
เป็นไงพอบ่
กำลังกำลัง
เห็นไหมชุดบ่เรียบร้อยไปยัง
บ่จัก
โอ้ทีมงานเอา โอ้คนนี้ก็ได้สองสองสอง พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยสอง อีก
มันอยู่ที่
โอ้ซอยข้าเหือแล้วกันนี่
เออ
ฮะเรียบร้อยใช่ปลาเลยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ดึบดึบ
ปลาปลาดำปลาดำ ไปกำเนาะ
ป ปากำ
ปลากำปลากำซอยข้าเหือเลย
โอ้ย มันยังชงตัวบ่ได้อยู่มัน
ฮะยังบ่
มันยืนบ่ได้ดิ
โอ้หมดเอาหมดเอาพี่น้องเอ้ย
ขึ้นขึ้นมาก่อนมันสิตามมาก่อน
หัวแหหัวกอด
เป็นไง
ซอยกับขันเหือเลยใส่นี่ ปลาเพียไปกำ เสียเสียสมิง จังหวะเนาะ ว่าซอยเลย เอาแบบบรรยากาศสดๆเลยเนาะ
โจลงคักเลยบ่
โอ้ ซอกซอกเก็ตยองเลยบ่เพิ่นน่ะหัวหน้าทีมงานน่ะ
ยองเลย
โอ้พี่น้องยังโหดเลย ซอกเก็ตเลย
เอาบ่เจเอาเอาบ่เจ
เอาเอาแจว เอาตีแจวนี่นี่ โอ้แจวเพิ่นก่อน เกี่ยว
โดดวนได้
สดๆกลางเหือเลยพี่น้องเอ้ยไปได้โอเคป่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
ร้อย
เรียบร้อยปลายังลอยอยู่ชูนมืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหมดลงอีกดิกอีก
เดี๋ยวให้เพื่อนขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเสียเลย
ที่บีบเลยเนาะ ขี่มันเกี่ยมัน โอ้เข้าท่าขนาดนั้นบรรยากาศสดๆเลย เสพเสียสมิง ลองเบิ่ง
น้ำเย็นก่อนเพื่อนเลย
โอ้เนี่ยกำลังได้ กำลังมานซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามาซอยกินน้ำเนี่ย
นี่บอกกาแฟอ่ะ
มีแต่ปลากำ
มันก็จะจืดแล้วแต่เช้า
โอ้ตัวโอเคโอเคมันเลยกำลังเริ่มเริ่มแรกแข่งมัน ฮะจวดเลยบัดเนี่ยจวดเลย ปลากำปลาดำปลาเพีย
ไงเลย
ให้หัวหน้าทีมงานเพิ่นลองก่อน
ให้กูว่าว่านอยู่
ไปเอาความ
แก้ว
ไปเอาคืนจมหนัก
มานำกันสี่คนพี่น้องเอ้ยทีมงานทำมือนี่
โอเคก็ว่านนี่แก้ว
คักบ่
อืมเจียวหวานเจียว
แก้วกินหมู
ว้า ฮะ ลองจะชดบังดูปลาเต่าเป็นยังไง
อยากลองเสียงดีบ่นบ่ตอน
นักห้องเชียงดีเลยเนี่ย กำลังว่าสิปั่นนี่พี่น้องเอ้ย
น้ำมันบอกว่า
เบิ่งแบบสดๆก่อน อ๋อ
เอาลูกนี้ตีแก้ว
แจ่วบ่พอบอกว่าเออว่าจำก่อนเดี๋ยวพอแล้ว จำแจ่วก่อน
อืม
ทำแก้มแล้วมึง
ครับครับ อืมขอท่าดีหรอ
อืม กินข้าวน้ำเลย ได้ยินแต่เสียง น้ำไหลเนาะถาถานเลย
ได้หรือไม่คือบ่เสียบเลย
เข้าบรรยากาศเลย ทีมงานเป็น กินข้าวแล้วก็ ลุยต่อยหาตึงแฮเลาะลงไต่บ่ ว่าเขาบ่ได้ถือเอาแบบ ตัดเอาอันกระตุกน้ำเลย ใส่หมกม่วงเสริมมันก็ได้ ใส่แจ่ว บ่ข้าวเนาะปลาเซ่เนาะ
พอกินอยู่
แซ่บ ข้าวก็ยันแต่ข้าวเดียวนะ <laughs> ข้าวเดียวเสร็จ
กินเลย เบิกเอาผักกระโดนก่อน
เออเอาผักกระโดนมาดู มีผักกระโดนเนาะ คักเนาะปลาเพียเนาะ ตัวบ่ใหญ่เนาะจำนี่สามตัวได้บ่โล
บ่ได้เนาะ
บ่ได้เนาะ อืมเอาผักกระโดนมา อุปกรณ์ดำน้ำเอาหมดลงน้ำเห็นตัวปลาแล้วก็ยัง เอาแหมากวมก่อน เลย
สุดยอดสุดยอด
กำลังเคยมาครั้งแรก เขาจะไม่เคยมากินแบบนี้เยอะเดือ มานำทีมงานหาปลา ช่วงนี้ บ่ได้ขึ้นโคกพี่น้องเอ้ยช่วงสงกรานต์มาเนี่ย ลงน้ำก่อนพาพี่น้องลง ลงน้ำ หากินปูกินปลา
แซ่บอยู่บ่มื้อนี่ แซ่บอยู่บ่มื้อนี่ เป็นอยู่
หน้าทีมงานเพิ่นนั่ง หันข้างแค่เพิ่นอายเกาะ หมู่เพิ่นอายเกาะพี่น้อง ได้กินย้อนเพิ่น คือว่าวิชาการตึกความกอด ปลาอยู่ก่อนได้ฮู้จักเพิ่นเนี่ยเพิ่นเคยตึก ก่อนได้มันหลาย ทางนี้แม่น บ่แม่นหัวหน้าทีมงานแต่เป็นทีมงานพี่น้องกำลังศึกษานำเพิ่น
ขอบคุณเฮียน
เออกำลังมาถอดถอนบทเรียนนำหัวหน้า คือว่า บัดดังเลยสิออกตัวได้เนี่ยลอยมาผู้เดียวบ่ยักนี่ อืม อย่าได้อย่าไปเฮ็ดได้ลืมคู่ลืมบ่าวบ่ได้
ทีมงานเก่าแล้ว
อย่าว่าฮู้จัก ก่อนบอนปลาอยู่แล้วลอยมาตึกเอา บ่ได้ได้แบบนี้
ไม่อยากมาปิดเนาะ
เออบ่ได้เอายาดองเลย เอายาดองมาปะ
จานเอามาว่านนี่เบิดบ่จาน
บ่เบิด เชิญ ว่ามันเบิดนั่นน่ะ
กินตากแดดเลย แดดก็อ่อน นั่งกับน้ำแล้วเย็นดี ใส่แกงกระหงลงไปนี่บ่ ใส่เติบบ่แกงกระหง
เจอเลย มันรักนี่
โอ้เขาว่าแกงกระหงครับหลายเด้ เดี๋ยว ตรงมันเนี่ย การรอบๆทั้ง ทั้งแกง ลำเจ้าบางอย่างนี่พูดได้คือนอดเวียดพูดเนาะ ตานให้อยู่แม่นเด้
ฮอตฮอต
เป็นลำเสียใหญ่ แต่เวียดนามพูดลงมา
ต่อกันบ่กับเช
ตกใจของ
กับกับเชฟต่อกัน
ใช้ปูนกับแม่น ลำเสียบางอย่างเบิดขึ้นไปอ่ะมันแยกเป็นหลายหลายหลายลำเสียเด้ มันแยก
ไป
เสียของกามกับแม่น
เดี๋ยวให้เชฟหน่อย
เสียบังไฟคนละเสีย สายน้ำที่ใหญ่เราเลี้ยง ตกลงใส่แม่น้ำของ อุดมสมบูรณ์หากินปูกินปลา โอ้เขาท่าอยู่เด้
อันนี้แม่นเส้นหอยข้อซ้ายเส้นเหียง
ลำเส้นบางอย่างอยู่เขตห้วยข้อบ่เนี่ย
หอยข้อหอยไข่เพิ่น
เขตห้วยข้อห้วยไข่ตกลงลงหันน้องขอนเนาะ เออเขตนี้แม่นเขตห้วยข้อพี่น้องเอ้ย ลำห้วยไข่ตกใส่ ลงไปพุ่น เขตน้องขอนนี่แหละเจ้าถิ่นเพิ่นนี่หัวหน้าเพิ่นนี่ อืม
เสียนเห เสียนแห
เสื้อแหยาง แหอยู่ข้างหน้าพุ่น
สามนาสามนาทีขึ้นสามนาทีลงมาหมดนะ
มันน้ำเก่งเนาะ
น่าเก่ง
คนนี้ก็เสื้อลำเสื้อบางอย่างคือกันเนี่ย เขตเพื่อขาวเนี่ย แค่แม่น้ำคลองเนี่ย
เส้นม่วงเส้นเหียง
เป็นมองเส้นแหคือกัน แต่พวกนี้ <laughs> เสี้ยนหยังนี่เสี้ยนโคกเสี้ยนดงนี่เราไว้เนี่ย
ลำคลองคือกัน
เสี้ยนสมิง แต่เก่าหากินน้ำ ลำดงน้ำโคกน้ำป่า เปลี่ยนทิศว่าฉันมากินอยู่
อยู่เท่เนาะ
อยู่เสบาดเนี่ยอยู่ห้วย
ผมมองอย่างมือกัน
ม่วงยังเลย สวยเฉลยเลยเนาะมันก็บ่เบิดเละเว้ย
เพิ่นได้กินของแซ่บเพิ่นก็เลยชวน ทั้ง สองคนบ้านนอกมากินร่วม อ้อซอยลงใส่อีกได้เนี่ยเอาปลาลงใส่อีกก็ได้
บ่มีการข้างหมอเนาะแล้ว ถือผู้แล้วคือบ่ได้กิน
แบบ บ่ได้ดังไฟเนาะ บ่ชนเลยว่าซั่น อันนี้เสือสมิง พี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่านเสือสมิง
จะบ่ได้กินดิบบ่
ฟังแต่ชื่อ
เสือสมิงกินแปะ
ฮะ
บ่ได้เจ้าบ่ได้กินดิบนะเนาะกินอยู่บ่โอ้โห
บ่บ่ปานใดพี่น้องเอ้ยทั้งกินดิบนี่ เอ่อ หากกินน้ำเพิ่นอยู่
บ่ได้ดังไฟเนาะ เนาะ เอาก็ดังไฟอีกดิ
ยังให้
เออ
ตาดเลย
ดังแบบนี้นั่น
ตี
บ่อิ่มได้กิน
เลิกขึ้นก่อนยัง ยังสิดังไฟ
ไอ้เพิ่นจะ ทำมีกับไพ่แล้วก็จะ
ปิ้งกินนี่
หาทาเจ้า นั่งตาดก็ได้
น้องเอ้ย
นี่
มีหลีกไฟอยู่บ่จะถือมาอยู่
บ่ บ่ไม่ไปซื้อบ่
บ่
อืม
ก็ก็
โอเคแล้วทำในก็ได้เรื่องแล้ว
มากินก็จังฟังอยู่เลี้ยงก็ได้เนาะ
ให้เรื่องในเรื่อง กินอยู่หักแต่ว่าบ่ถนัดปานใดพี่น้องเอ้ย กินน้ำเพิ่นอยู่
เอามาหน่อย
โอ้มันนั่นคืออยู่มัน
คือว่า
เข้าเลยเนาะโอ้มันมาจะบินตบมือเลย เคยบ่พี่ แบบคนรู้อยู่ประมาณโลโลปลาย
ตัวใหญ่เคยเจออยู่บ่
เออ
มันก็แบบ
บ่เคยได้เนาะได้แต่ตัวน้อยมา
เนี่ยมันบ่อยู่นำเขาเนาะ
แต่ปลาเพียปลากำ
มันก็สิ มันอยู่มัน
ยามันสิแฮ
ไม่รู้
ไปกว่าเว้ย ไปตึกอยู่ไปกาปีนั่นสีแฮ ปลานั่น
เลิกทำค่า
เปลี่ยนเนี่ย
ปลานั่นบ่
ไปแล้วปะค่ะ
ปลาหยังวะปลาตองปลาตองก็สีแฮได้ แห้งคือกันเนี่ย
ผักประวัติ ปลาแดกเนาะ อืมมันหอมปลาแดกดีป่ะ
หอมปลาแดก ใช้กับหมกเผ็ดดิบ
ของจานว่านี่มันน้ำปลาแล้วก็น้ำตาล
อยากกินมะม่วงว่ะ
เอาว่าในใด แบบใช้แจ่วกินกับปลาแบบใส่มันน้ำตาล
ใส่มะม่วง
แบบแล้วแจ่วเขากินมะม่วง
อยากกิน
ไปถอกมาเลย
เอามาเลย
ปลาแห้ง
ว่าอยู่
โอ้กลางไร
เลิกงานประมาณสองโมง
ให้เบิดด้วย
เบิดป่ะ
ให้เจ้าเฮ็ดเบิดแล้ว
เก้าอี้นะ
อิ่มละ
แซ่บเนาะ
สมิงเมียนเลย
จะสิลงบ่มัน
ฮะ
ให้เบิด
เออลงก็ลงเวียง
เปลี่ยนทีมงานลงมุดแห่อีก
เบียดมาอีกแล้ว
โอ้เอาเลยเอาเลย หัวหน้าทีมงานเพิ่นนี่ เอาเลย บ่ผิดหวังแน่นอนเลยลิมานำทีมงานเพิ่น คันเกินโคกนี่บางเทื่อได้จำปลาแดกนะ ก็มีอะไร แต่ว่าลงมา เซ่นี่
บ่ได้น้อยก็บ่ได้ร้ายก็ได้
เออได้หน่อยต้องได้กินเนาะต้องได้กินมาเซ่นี่
บ่หน่อยก็ไล่
ผิดพลาด
เด็กมะม่วงพี่นะทงมาหยำไหม มะม่วงก็มีได้
กินข้าวแล้วจะหน่อย ทีมงานเอาลุยต่อย เอา สีลงน้ำทีมงานเนาะ
ดึงแห้ง
ลงหมดน้ำก่อน ตอนนี้ก็ลงได้เครื่องโต ถ้ากระเปียกได้
พออยู่ก็อยู่โคกเนาะอยู่โคกนี่แฮมแบบมันลงมาหน้ามันก็มันชุ่มแน่
เอาไปหากินอยู่โคกเนี่ยโอ้ยอยู่ดงนี่ อันตรายเนาะฮ้อนเนาะ
ไม่อยากตักแตนได้อยู่บ่ไม่อยากตักแตน
ได้อยู่บ่หลาย มันหนักฮ้อนบ่คือมาเซมาเซนี่มัน
เย็น
คักไป
เย็นดีแล้ว
เย็นดี กินพอ ปาดบ่ดู จะกำมาดู
ก็
โอ้ตัวนี้มะม่วงมะม่วงไข่เนาะ จำพวกเอิญมะม่วงไข่มันมันคือไข่เนาะเรามันเป็นเป็นยังไงมะม่วงไข่ ผมพวกกันบ่
บัวแล้วตุ่ม
เป็นปลาแดกตัวเก่าแล้วเนี่ยปลาแดกก่อยปลาเนี่ยนะ
อะไรของมือกล่องเพิ่น แซ่บนะ
ส้มน้ำมันเนี่ยเนาะ
เจ็บมือเดี๋ยว
มามามา
ต้องข้าวต้องข้าวปากนะ
สมแม่งสมแม่ง
เป็ดบ่
ต้นหนึ่งใครก็
ดีกียาดองเด้
มื้อหน้ามื้อหน้าเอา
มือกล้องมาได้ที
ยาดองมานำ
อยากกินข้าวบ่ได้กินข้าวจ้ะ
อืม
เฮ้ยพี่ตัวหนึ่ง
อีกแล้วไปเลย
อ่าเดี๋ยวแดงขนาด
ลองไปจังไดลองไปตามนี่นี่บ่
บ่เล็ก
บ่อยู่ว่าลองไปตามนี่โธ่
ขึ้นเทิงแล้วบัดนี้
อย่าเนื้อลมอยู่
ลองขึ้นเทิงบ่
แม่น
โอ้ขึ้นเทิงบ่ ขึ้นเทิง เทิงแก่ง
ไปจังซั่นบ่
หาทีมงานทำกินสมบ่
ไว้ท้องไปจังซั่นบ่
ไปจังสี่ขึ้นเลย หัวสุด
เออเจ้าอาบน้ำเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าเจ้า เย็นคักหลาย
อืม ได้แล้วบ่บ่ใส่เสือมัน
เอา โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ฝากชำนี้กันพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเจอกัน คลิปหาปลาเขายังมีอีกเขายังจะเลาะหา
บ๊ายบาย
ตอนค่ำๆให้พี่น้องเบิ่งรอลุ้นนำกันอีก แต่บ่ายหาค่ำว่าสิมาหรือบ่